สวัสดีค่ะ พี่น้องปองป่ายสุขุสุขคนค่ะ สวัสดีค่ะ มาแล้ว
ค่ะ
น้องสมศรีลูก มาหาป้าจอนมา คิดถึงจังเลยไม่ได้เจอกันหนึ่งวัน เฮ้ย
เอา
คิดถึง
อุ้ย
สมศรีลูกสมศรีลูกสมศรีมาหาป้าจอนมาเลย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 โอ้พี่นุ่
นี่วันนี้น้ำห้องมันคือมาเป็นแนวนี่
ง ปวดคิดฮอดมาแล้วมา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 สมศรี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  คันเขียว มานี่มา มานี่สมศรีครับ สมศรีคะ พี่น้อง ดีใจพี่น้องค่ะ
ดีใจเห็นป้าจอน
สมศรีสมศรีเห็นป้าจอน เอ็นดูจังเลยโอ้ย โอ้ยตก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 
จับนะ
เลยสิดึกเลยสิหลุดมือเตะเตะ ลูกเต่าลูกเต่าคันเขียวพี่น้องค่ะ
ตูดพุงพุง
อันนี้คืออะไรอ่ะ
มันเป็นไอน้ำ
ไอ้น้ำอะไร
เดี๋ยวให้มันหอม
อ๋อ
ซื้อมาจาก รังสิตนั่นแหละ
มาแล้วค่ะพี่น้อง ทักทายน้องต้นน้ำวันนี้ก็นั่งเต็นท์ติดกันอีกเหมือนเดิมพี่น้องค่ะ
เป็นในหมองกลางเต็นท์ดี
แมนเล่นโดม
สถานที่ก็ดีด้วยนะครับ
สถานที่วันนี้เป็นลานหญ้าอย่างดีลานหญ้างามเขียวขจี
ไปหาป้าจอนไปหาป้าจอน
บรรจุคน
ป้าจอนอยู่นู่น
สมศรีลูก พ่อต้นน้ำเฮ้ย
นู่น ไปหนึ่งไปหาป้าจอน
มาดูมา นี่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  อีสมศรีอีสมศรี สมศรีภาษาบ้านซื้อบัตรซื้อสมศรี
เพิ่นปวดคือเอาเพิ่นไปนอนแล้วเพิ่นก็ห้อง เพิ่นอยากลง มานอนหันหลังหันดาบให้เฮากับตดใส่เฮา
ตดบ่
ตด
<laughs> คันเขียว
งานแรกหลังจากที่กลับมาจากกรุงเทพ ที่มีงานงิ้วขอนแก่น
พรุ่งนี้งานงิ้วหนองสองห้องงานงิ้วปีนี้มี2งาน
น้องสอง
มี22กับพรุ่งนี้ 22เล่นอยู่บัวขาว
สอง
บัวขาวนี่ถ้าเล่นหน้าศาลก็แคบมากเลยนะ
นอก
ใช่ ถ้าเล่นที่ใหม่เหมือนปีที่แล้วเขาเล่นที่ไหนไม่รู้ เห็นเขาเล่นที่ใหม่นะ ก็จะน่าจะกว้างอยู่ แต่ถ้าเล่นหน้าศาลนะคือแคบมาก
ก็ต้องเร็วเพราะว่าต้องมีล่ำถวายล่ำหนาล่ำหมูต่าง
แมน พรุ่งนี้ก็มีรำถวายนะ เห็นว่านะ เห็นครูปอว่าพรุ่งนี้ก็มีรำถวาย
ทุกงานเลยแหละงานนี้
พักแรมพากันไปนอนไหนนอนบ้านไหม
ไม่นี่นอนรีสอร์ทใกล้ๆ
เฮ้ย เอ็นยูนี่ก็นอนรีสอร์ทกันเนี่ย นี่
ว่าสิอัน คิดอยู่สองทางตอนสิมาว่าสิเข้าขอนแก่นบ่หรือว่าสิขอนแก่นก็อ้อมไปขอนแก่นแล้วส่วนขอนแก่นสิมาพีก็ไกลจังซี้นะ ก็เลยว่าอ่ะมาอยู่นี่เลยก็ได้จั่งบ่ได้ขับรถหลายรอบ
แต่บ่เมื่อยเฮาเนาะ
แม่นก็เลยมานอนอยู่นี่เลย ที่พักก็เยอะเยอะนะ
ที่พักเยอะแต่ของกินน่ะแทบจะไม่ค่อยมีที่ทางศรีสะเกษเนาะ
ผมพักห่างจากงานประมาณ20 โล
มานี่เลยตัวดื้อตัวดื้อมานี่มา เงียวแล้วต้นน้ำไม่เงียวหรืออย่างเงียวต้นนั้นนะ ต้นน้ำต้องหาผ้าที่มันชอบเยี่ยวมาเหมือนผ้าเช็ดตีนนะซื้อมาผืนละ30มันจะชอบเยี่ยวใส่ผ้าเช็ดตีนหมาใช่
แต่มีแผ่นรองฉี่นะมีที่ให้ฉี่ด้วย
ใช่แล้วนางจะจำไง
แต่ว่ามันไม่ฉี่
นี่ผ้าพรมผ้าอย่างเงี้ยนางจะชอบฉี่พวกหมาน่ะ วัยกำลังซนพี่น้องวัยกำลังเด็กน้อยกำลังบ่ทันหูจักหยังสอนเอานี่วัยส่ำนี้กำลังสอนเอาด่าเอาให้เอาบ่ซั้นก็บ่จำ ใครบอกให้ฉี่ตรงนี้
ตีดิ
จับให้มองเลยจับให้มองแล้วก็ด่าเอา
น่ะ
ไก่อยู่ได้นี่
ไก่ตัวเบิ่งฉันก็แล่นอ้อมว่าซั่น
ไก่
ไก่บักคักเนาะ
มอง
แม่น
อีหลีตั้งแต่ย่างไปฟังฉันก็ยังไก่
กะเมีย ไก่ไก่คือกันนี่ก็ไก่ก็ว่าม
ต้องเลียีนอ้อมออกไปพุ่นอีก
อ้อมข้างหลัง
ตาย
แล่นให้ทันกันแล้วกันละมื้อนี้
โทษเด้อให้ไป
สถานที่ดีแต่ว่ามันก็ไกลเนาะมันก็มีหม้องกางเนาะ
ฝั่งนู้นเขาไม่มีใครกลางเลยเหรอ
ก็มีอยู่
ไม่รู้ว่าฝั่งนู้นมีใครกลางไหมแต่ว่าเขาส่วนมากเขากลางหลังเต็นท์หมอลำ
แม่น
แต่บองนี่เต็นท์หมอลำก็ยังได้อยู่ฝั่งพุ่น มันก็บ่ได้เครียดดอกแต่ว่ามันหั้ง
ส่วนมากเขากางด้านนี้เพราะอะไรรู้ไหม
แต่สถานที่ยังไงบ่รู้อะ
สังเกตดูนะว่าคนเขาจะชอบกางเต็นท์ตรงใกล้ๆรถลังรถอะไรเพราะว่าเขาไม่ได้แบกไกล บัดนี้มันก็เป็นปัญหาเฮาตรงเฮาได้แล่นอ้อมทีบบัดนี้ เต็นท์ฝั่งซ้ายกางฝั่งขวาจังซี้
บ่ได้ดอกโบนัสอียูกิ
<laughs> เฮ็ดบ่ประทับใจติ ว่าน้อง
เอาคือน้ำขาวๆมัน
เอากับผสมน้ำ
เอ้า
จะกินไม่ได้นะลูกสกปรกนะ
จะเป็นดื้อ
คันเขียวพอได้หัวอยู่พี่น้อง
ไม่ต้องไปเมจอนว่าเรียนใช่เมจอนนะสั่น
พอดีใจว่าสั่นเพิ่นจำได้เนาะมาหาป้าเร็ว หาป้ามานี่มาก้อยเร็วๆๆๆ
เอามันบีบได้แล้วสิ
เอา
เอาบ่เคยบีบติ
บ่รู้ว่ามันมีเสียงบ่
ว้าย ว้ายพี่น้องค่ะจะได้ยินเสียงพัดลมในเด้อนั่งอยู่หน้าพัดลม มาเล่นกับน้องพี่น้องนั่งอยู่เต้นข้างกันเหมือนเดิมวันนี้ เดี๋ยวดื้อได้ไหมสมศรีเล่นกับป้าโจนนี่สมศรีไม่อยากอยู่เหรอลูกเมื่อกี้มันจะไม่อยากอยู่เหรอลูกสมศรีไม่อยากอยู่ เอาสลัดตัวบีบนี่นี่ พี่น้องค่ะโอ้ย เล่นกับคุณยายไหมลูก หนูไปเล่นคุณยายข้าวหอมไหม
ยายเท่า
เออยายเท่า
ยายเท่าอยู่
ยายเท่านอนแล้วค่ะกินข้าวอิ่มแล้วก็นอนอยู่ง่ายคุณน่ะ
เมื่อไหร่จะอยู่เหมือนยายเท่าเนี่ย
ไม่อยู่ค่ะพันนี้มันดื้อ <laughs> พลาดแล้วพลาดแล้วต้องเอาน้องสมศรีมานี่
ถ้าดื้อมากๆก็กลับไปอยู่บ้านกับ
อยู่บ้านกับ
คุณปู่เลย
ปู่ปู่กับย่าเลย
เป็นแผล
ไปอยู่กับปู่กับพี่เตอร์เลยอยู่บ้านเลย
ไม่จะมาด้วยจะมางานจะเป็นสาวหมอลำเป็นสาวหมอลำนะลูกเนาะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไป
คุณเนี่ย
หาหมอ
มาเกาให้มาเกาให้มา เกาให้มา เกาให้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  เกาให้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  ไปกินข้าวแล้วยังนี่กินข้าวกันแล้วยัง
ยัง
ออกไปดูหน้างาน
กินมาม่ามา ลุกขึ้นมากินกินแล้วก็ไปนอน นอนแล้วก็ขี้ขี้แล้วก็กิน
กล้วยหอมจอมซนเห็นไหมนี่ ไหมนี่
อืม พี่จอนเขาเปิดห้องนอนบ่หรือว่านอน
เมนเปิดห้องนอนอยู่นี่ล่ะรีสอร์ทนี่ล่ะ
มันก็จะแบบ
เป็นห้องรวมน่ะ600มี3เตียงก็คนละ100เตียงละ2คน ห้องแยกก็มีแต่นอนห้องรวมเพื่อความประหยัดเนาะ600ทั้งคืนนี่เบิดคืนเบิดมือจะกระเลิดอยู่
มีหมู่นอนเหรอแฮงม่วน
ขันเขียวขันเขียวสำนวนผู้เดียวล่ะนอนผู้เดียวบ่ขึ้นเขาก็พากันไปเบิ่งหมอลำ
มาเรามีโนนคูน
หมอลำอยู่ไหน
เสียงวิหกไง47กิโลจากนี้ไปงาน
เด็กกดโนนคูน
ป้าจอนบีบอะไรอ่ะ เฮ้ย
งงทำหน้างง
เปิดการ์ตูนมาให้เบิ่งมันก็นั่งเบิ่งแล้วเพิ่นก็เห่า
<laughs> สลาดเนาะเบิ่งเป็นพร้อมขันเขียวขันเขียวนี่มันใส่ เป็นคนที่รักหมามากอยู่บ้านเลี้ยงแต่หมาเลยนะ
ขั้นหู
คันอันนี้บ่คือบ่ออกให้มันแน่นี่
บ่มันขั้นหู
อ้าวมันคันหูไหม
คันหูบ่แม่น
หัว
นี่อิหยังนี่
ไม่มันเป็นแบบว่ามัน
บ่ ข้างในหูมันอันนี้ แคะบ่ได้ เลือดมันจะออก
<laughs>
เอาไปหาหมอ เออ
ค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้กับศิลาพี่น้องสำนิทนะคะตามมานี้มาทักทายน้อง เสริมสีพี่น้องนั่งอยู่เต้นข้างกันกับทายพี่น้องเบิงทักทายน้องสมศรีแล้วก็น้องต้นน้ำนะคะทายเบิงเมื่อละคลิป2คลิปพี่น้อง ก็จะปล่อยให้น้องพักผ่อนเนาะค่ะเตรียมตัวจัด blocking บนเวท
ไม่ใช่
เอีอวันนี้ blocking นี่
<laughs> คนใหม่มาเยอะแล้วคนเก่าก็มาเยอะ เจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายสมศรีสมศรีบ๊ายบายสิไปหาวใส่พร้อม